สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องสัตว์โลกผู้น่ารักนั่นเอง ลูกเห็นสื่อของคุณครูไหมมีสัตว์มากมายเลย หลายชนิดมากเลย มีสัตว์บก สัตว์เลี้ยง สัตว์น้ำนั่นเอง เด็กๆรู้ไหมว่า สัตว์แต่ละชนิดนี่ที่อยู่อาศัยมันเหมือนกันไหมลูก ไม่เหมือนนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาอธิบายเรื่องสัตว์บกมีอะไรบ้างคะ มีลิง มียีราฟ มีช้าง มีพี่เสือ แล้วก็มีพี่หมีแอบอยู่ตรงนี้นั่นเองต่อไปสัตว์เลี้ยง หนูเลี้ยงอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างคะที่เราเลี้ยง มีสุนัข มีแมวเหมียวเหมียว มีกระต่ายนะคะ ต่อไปสัตว์น้ำมีอะไรบ้างคะลูก มีปลา มีปลาดาว มีปลาหมึก แล้วก็มีเต่า แต่เต่านี้สะเทือนบกสะเทือนน้ำนะคะ เด็กๆค่ะ ต่อไปสำหรับคลิปนี้คุณครูให้หนูดูสัตว์แต่ละชนิดเห็นไหมคะลูก มันที่อยู่อาศัยมันแตกต่างกันนะคะ อย่างยีราฟมันก็ต้องอยู่ไหนคะลูก อยู่ในป่าใช่ไหมคะลูก อยู่บนบกอยู่ในป่า ยีราฟอยู่ในน้ำได้ไหม ไม่ได้นะ ยีราฟอยู่ในน้ำตายเลยนะคะแล้วแมวเหมียวเหมียวเลี้ยงในไหนคะลูก แมวเหมียวเหมียวเลี้ยงที่ไหนคะ เลี้ยงที่บ้านเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักนะคะ เอาแมวเหมียวไปเลี้ยงในน้ำได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ใครจะเอาแมวเหมียวไปเลี้ยงในน้ำไม่ได้นะคะ ลูกตายเลยนะคะ แล้วปลาน้อยล่ะ ปลาน้อยอยู่ที่ไหน ปลาน้อยก็ต้องอยู่ในน้ำ ใครเอาปลาน้อยไปเลี้ยง ในป่าได้ไหม ไม่ได้นะคะ ลูกปลามันต้องว่ายน้ำอยู่ในน้ำนะคะ ลูกขา หนูจะเอาไปเลี้ยงที่อื่นไม่ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้มีสัตว์บก สัตว์เลี้ยง สัตว์น้ำนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูฝากสัตว์ไว้แค่นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปคุณครูมีกิจกรรมให้หนูทำกันค่ะ